ส่งต่อให้ พ่อพระเอก เพราะว่าไอ้โลนลี่
อืม
ผีตองเหลือง
อันนี้
มันบอกว่า พ่อพระเอกอยากจะได้เพราะจะได้ให้
อืมเห็นไหม
เดี๋ยวพ่อพระเอกเนี่ยเขาจะให้ทีมทนายของพ่อพระเอก
เห็นไหม อันนี้ อันนี้อ้าง
จัดการเรื่องนี้
พระอาจารย์พลก่อน
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เงินเข้ามูลนิธิมันไม่ใช่แค่เงินที่ค่าจ้าง แต่มันจะรวมทั้งเงินที่มันเกินไปมากมันเกินไปมากที่ตามข้อตกลงแล้ว ไอ้เงินที่มันเกินไปมากๆนั้นเนี่ย จะต้องมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายทั้งสองของพ่อพระเอก
อืม
พ่อพระเอกเขาก็เลย คิดอันนี้คิดนะว่าพ่อพระเอกอยากจะ ปรึกษาทีมทนาย หลักฐานทั้งหมดก็เลยส่งไปแต่ส่งผ่าน โลนลี่ ผีตองเหลือง
อืม
เพราะตอนนั้นยังไว้ใจมันอยู่ ก็ส่งให้พ่อพระเอกเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่า ไลน์ส่งไปให้พ่อพระเอกนั้นไม่รู้ว่าพ่อพระเอกได้รับหรือเปล่าเพราะตอนนั้นเนี่ย รู้สึกว่าพ่อพระเอกเขาจะเปลี่ยนไลน์ ลุงก็เลยมีการเปลี่ยนไลน์ซึ่งผมก็ส่งหลักฐานตัวนี้ไปเข้าในไลน์นั้นแต่ไม่รู้ลุงเขาได้รับหรือเปล่า พวกท่านคิดดูนะว่า เรื่องของ ทนายตอเนี่ย FC พอตอเนี่ยก็คือทาเทเนี่ยเรื่องเงินมูลนิธิ หรือเรื่องอะไรที่มันเทไปเนี่ย แต่มันเสือกไปพูดถึงเรื่องที่มันมาทำคดีให้ลุง มึงกล้าแถเหรอกูมีหลักฐานนะ แต่นี่มึงเล่นแบบพูดไม่จริงอ่ะแล้วไอ้ตัวหลักฐานตัวนั้นมันอยู่กับกูอ่ะเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าสลิปมีเป็นร้อย โอ้พ่อมึงตาย เห็นได้ชัดว่าเป็นทนายตอแปลว่าตอแหล เดี๋ยวมี เงินในบัญชีมูลนิธิ มีไม่เกิน 250,000 บาทเดี๋ยวมึงดูกูอันเบิกโอนเบิกถอนเบิกโอนเบิกถอนออกไปทำไมถึงรู้ครับ นี่คือ statement ที่มันเคยเอามาโชว์นะครับแต่ว่าพวกท่านให้สังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยเข้ามูลนิธิทั้งนั้นเลยสลิปเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหม เงินเข้ามูลนิธิทั้งนั้นเนี่ยอันนี้ก็ 5,000 แล้วมีเป็นร้อยเลยนะ เรื่องเงิน ของใครคืออย่างนี้ตอนนี้มันมีสองเรื่อง ตอนนี้มันมีอยู่สองเรื่องเราเอาเรื่องของทะเทก่อน มีช่อง อื่น ช่อง YouTube ฝั่งเราเนี่ย บอกว่าเรื่องที่ว่าทะเทโดนแฉเรื่องเงิน ทำไมเจ้าเป็น ทำไปเจ้าปู่ว่า จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเจ้าปู่ เคยเล่นเคยอาละวาดเรื่องนี้มา ก่อนหน้านี้แบบ คึกคักมากตอนนั้น แต่ถามว่า ตอนนี้ทำไมเจ้าปู่ ไม่เล่น ตอนนั้นเนี่ย เกือบจะสุดทาง มันมาติด อยู่สองจุด คลิปเสียงที่มีการอัด ตอนตกลง เรื่องค่าจ้าง ตกลงเรื่องค่าวิชาชีพตกลงว่าจะเอาเงินเข้านงเข้าไหนเนี่ยไอ้คลิปเสียงตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยคลิปเสียงนั้นน่ะเขาบอกว่ามี ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีอันนี้ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะอันนี้ไม่ได้เอ่ยถึงใคร เอาเป็นว่าเขาบอกว่ามี ก่อนหน้านี้บอกว่ามีแต่ตอนหลังบอกว่าไม่มี ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ ถึงบอกว่าไม่มีตอนหลังแล้วเราก็ไม่สามารถเอามาได้ จุดที่สอง สลิปเงิน ของ สลิปเงิน 400,000 ของป้าคนหนึ่ง ที่ อยู่อเมริกา ถ้าเทว่าไปพูดถึงเรื่องเงิน400,000นี่เนี่ย เกิดอาการหมั่นไส้มันขึ้นมาอีกรอบก็เลยบอกให้ป้าคนนั้นเนี่ย เฮ้ยป้า ไปหาสลิปมา ไปเอาสลิปมาให้ได้นะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันมีคนเนี่ย เสือกสารแหน ก็เลยให้ป้าเนี่ยยังไงก็ต้องไปเอาสลิปมาเพื่อจะออกมา ฉีกหน้ามันซะหน่อยว่าเจ้าปู่กับทนายที่ออกมาแฉ ทาเทตอนนี้เนี่ยทนายออ่างนั่นน่ะ ที่ออกมาแฉทาเทตอนนี้เนี่ย รู้จักกันไหม รู้จักกันครับ ได้คุยกันด้วย รู้จักกัน ให้นักการเมือง ชูให้นักการเมืองพระราม เขาลุยดีกว่า แล้วเราเห็นแล้วว่า การขุดครั้งนี้เนี่ยเขาไปถูกทางแล้ว การขุดครั้งนี้เขาไปถูกทางแล้ว ในเมื่อเขาไปถูกทางเราก็นั่งดู แต่ถ้าเกิดว่าหลายคนถามว่าเอ้ย แล้วทะเทจะโดนหนักไหม เอาง่ายๆนะ หลักฐานเป็นสลิปเนี่ยเห็นชัดอยู่แล้ว ว่าเงินเนี่ย มันมีการออกจากบัญชีนี้ เข้าบัญชีนี้ก็คือบัญชีมูลนิธินี้ สลิปของจริง มีจริง แค่เจ้าของสลิป แค่เจ้าของสลิปเงินไม่ต้องเยอะ แค่เจ้าของสลิปเงิน10 คน 10 คนออกมา ยืนยันว่า โอน ว่าเป็น คือเป็นเจ้าของอ่ะเป็นเจ้าของสลิปอ่ะ10 คนแค่นั้น เป็นเจ้าของบัญชีที่โอนเข้าบัญชีมูลนิธิโอนจริง เป็นเจ้าของจริง แล้วตอนที่โอนเนี่ย มันมีข้อตกลงก็คือมีการประกาศว่า โอนเข้าไปเพื่อเป็น ค่า ว่าความให้กับพ่อพระเอกหรือให้กับลุงเนี่ย ที่ทนายคนนี้ที่ทะเทคนนี้ได้ไปตกลงกับ ยูทูบเบอร์ หรือกับคนที่เมืองนอกเนี่ยว่าจะรับค่าจ้างทนายเท่านี้แล้วก็ไม่ให้โอนเข้าบัญชีของเขาแต่ให้โอนเข้าบัญชีมูลนิธิ คือเจตนาคือโอนเข้าไปเพื่อเป็นค่าวิชาชีพ จ้างให้ว่าความให้กับพ่อพระเอก แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เสร็จละ แค่นี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน พูดถึงเรื่อง โอนจริงหรือเปล่าเอาหลักฐานมาโชว์สิ เอาสลิปมาโชว์สิ เอาบิลมาโชว์สิเอาโน่นเอานี่มาโชว์ สาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ แม้กระทั่งคนที่โอนเนี่ยโอเคไม่ว่าบางคนบอกว่าโอนไป400,000บางคนโอนไป200,000บางคนโอนไป 5,000 บางคนโอนไป10,000หลักฐานเหล่านั้นเนี่ยเขามี หรือพวกท่าน หลายๆคนอาจจะคิดว่าไม่มีออกมาพูดแต่ไม่เอามาชงมาโชว์เนี่ยตรงนั้นมันไม่ใช่สาระสำคัญละ สาระสำคัญที่เจ้าปู่ออกมาพูด คือทะเทบอกว่าไม่ได้รับเงิน สาระสำคัญคือตัวเขาเนี่ยคือทนายตอเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับเงินเขาบอกว่าเงินเข้าบัญชีไม่ถึง 250,000แต่เจ้าปู่เอามาโชว์ปรากฏว่ามัน 370,000คือมันพูดไม่ตรงไงสาระสำคัญมัน
บางคนน่ะมีคำพูดเอาไว้หลอกคน มีเล่ห์กลเอาไว้เสแสร้ง มีความคิดเอาไว้ดัดแปลง มีการแสดงเอาไว้หลอกใครๆ มีหน้าเอาไว้เสนอ มีคำว่าเออ แทนคำว่าใช่ มีคำสัญญาเอาไว้หลอกให้คนตายใจ มีคำว่าจริงใจเอาไว้ใช้พูดหลอกคน